สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูแอปอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวิชาอื่นไม่ได้เลยนอกจากวิชาภาษาไทย ที่คุณครูจะมานำการใช้พจนานุกรมให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ คุณครูยังมีเพื่อนอีกหนึ่งคนมาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักด้วยค่ะ พบกับเขาได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู หนูชื่อเด็กหญิงพจนี นามสกุลตั้งใจเรียนดีค่ะ และขอสวัสดีเพื่อนๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องพศอ่าวันนี้นะคะเราจะมีน้องพศนะคะ ในการที่จะมาช่วยถามตอบกับนักเรียนทางบ้านด้วยนะคะ อย่าช้าเลยน้องพศเดี๋ยวเราไปรู้จักกับความหมายของพจนานุกรมกันเลยดีกว่าค่ะลูก พจนานุกรมหมายถึง หนังสือว่าด้วยถ้อยคำในภาษาใดภาษาหนึ่ง เรียงตามลำดับตัวอักษรโดยทั่วๆไปจะบอกความหมายและที่มาของคำนั่นเองนะคะมันก็คือหนังสือที่บรรจุด้วยคำต่างๆเยอะแยะมากมายที่เรามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งก็มีการบรรจุลงไปในพจนานุกรม ซึ่งจัดทำโดยคณะราชบัณฑิต เราจะต้องรู้จักนะคะหลักเกณฑ์การพิจารณาเลือกหาคำดังต่อไปนี้เลยค่ะ หนึ่งค่ะ พจนานุกรมนะคะจะเรียงคำไว้ตามลักษณะของพยัญชนะต้นกอไก่จนถึงฮอนกฮูกนะคะ และในการลำดับกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั้นนะคะ ก็จะมีการแทรกตัวรึรือไว้หลังรอเรือ แล้วก็มีลึลือไว้หลังลอลิงนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ แต่ข้อต่อไปเนี้ยน้องพศดูดีๆนะคะลูก
ค่ะ
ข้อที่สองค่ะ หลักการที่เราจะหาคำในพจนานุกรม หลักที่สองนะคะ เราจะต้องพิจารณาตามรูปของสระ นักเรียนฟังไม่ผิดค่ะ น้องพศก็ฟังไม่ผิดเช่นเดียวกัน เราจะพิจารณาตามรูปของสระในพจนานุกรมดังต่อไปนี้ค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบหก รูปด้วยกันนะคะ เริ่มจาก อะ ไม้หันอากาศ อัว อา อัม อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอะ เอา อ เออ เปลี่ยนรูปนะคะ เอีย เอีย เอือ เอือ แอ แอะ โอ โอ สระไอไม่ม้วน และตามด้วย สระไอไม้มลายนั่นเองค่ะลำดับต่อไปนะคะ ในการใช้พจนานุกรมนะคะ เราจะต้องทราบว่าพจนานุกรมนะคะ มีการจัด เรียงคำที่อยู่ในหมวดอักษรเดียวกัน จะเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะตัวถัดไปของคำ ไม่ว่าพยัญชนะตัวถัดไปจะเป็นตัวสะกด อักษรควบกล้ำ หรือไม่ว่าจะเป็นอักษรนำนะคะ เช่น สองคำนี้นะคะ เราจะพิจารณาพยัญชนะต้นก่อน ถ้าพยัญชนะต้นเหมือนกัน เช่นคำว่างมกับงวดเนี่ย มีงองูเป็นพยัญชนะต้น จะพิจารณาตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปของคำว่างมคือมอม้านะคะ งวดก็คือวอแหวน แค่นี้เราสามารถทราบได้แล้วนะคะว่าคำไหนมาก่อนมาหลัง นั่นก็คือมอม้ามาก่อนวอแหวน ฉะนั้นแล้วคำที่จัดลำดับก่อนนั่นก็คือคำว่างม แล้วก็ตามด้วยคำว่างวดนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ลองให้น้องพจน์นะคะ พิจารณาให้เพื่อนๆทางบ้านได้ดูกันนะคะ คำว่าจรดกับคำว่าจรวด น้องพจน์คิดว่าคำไหนมาก่อน
จรดมาก่อนจรวดค่ะ
ถูกต้องค่ะ คำว่าจรดมาก่อน เพราะว่าดอเด็กนะคะ ในลำดับที่สามเนี่ย เป็นพยัญชนะที่มาก่อนวอแหวนนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ น้องพจน์ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ และตามด้วยพยัญชนะ จะต้องมาก่อนคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ และตามด้วยสระ ไปดูตัวอย่างค่ะ สองคำนี้น้องพจน์คิดว่าคำไหนมาก่อน
ลงมาก่อนค่ะ
เก่งค่ะ ถูกต้อง คำว่าลงมาก่อน เพราะว่าลงมีเฉพาะรูปของพยัญชนะเรียงกัน ส่วนคำว่าลงมีรูปของสระโอปรากฏอยู่ในคำค่ะ ฉะนั้นแล้วคำที่ไม่มีรูปของสระจะถูกพิจารณาไว้เป็นคำแรกนะคะ แล้วคำนี้ล่ะคะ คำว่าปรบกับคำว่าปราด คำไหนมาก่อนคะ นักเรียนทางบ้านพิจารณาไปพร้อมๆกับน้องพจน์เลยค่ะ
ปรบมาก่อนค่ะ
เก่งมากค่ะ ชื่นชมค่ะ คำนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า ปรบมาก่อน เพราะว่าคำว่าปราดนะคะ เป็นคำที่มีสระอาผสมอยู่ในคำนั่นเองนะคะ คำว่ามะทุกับคำว่ามุก ค่ะ คำว่ามะทุมาก่อน เพราะว่ารูปสระอยู่ที่พยัญชนะตัวสุดท้าย แต่คำว่ามุกเนี่ยมีรูปสระอุปรากฏอยู่ที่พยัญชนะต้นนะคะ แล้วคำว่าหงกับคำว่าหนักล่ะคะน้องพจน์ ลองดูสิคะว่าจะถูกไหม
ถ้าให้หนูพิจารณา หนูคิดว่าคำว่าหงส์มาก่อนคำว่าหนักนะคะ
เก่งอีกแล้วค่ะคำว่าหงก็มาก่อนคำว่าหนัก เพราะคำว่าหงไม่มีรูปสระ แต่คำว่าหนักมีรูปสระที่เป็นไม้หันอากาศนะคะ ปรากฏอยู่ในคำนั้นด้วยค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะต้องมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ แล้วรูปวรรณยุกต์นะคะ ก็จะเรียงตามไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวาค่ะ เช่นตัวอย่างข้อต่อไปนี้ค่ะ กลอง กล่อง กล้อง เรียงถูกไหมคะน้องพศ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ คำนี้เรียงได้ถูกต้องนะคะ ต้องเป็นคำว่ากลองก่อน ซึ่งไม่มีรูปวรรณยุกต์ แล้วก็ตามด้วยรูปไม้เอก แล้วก็รูปไม้โทนั่นเองค่ะ ถูกต้อง อ่ะ แล้วข้อต่อไปเดี๋ยวให้น้องพศเป็นคนอธิบายนะคะ ว่าคำไหนมาก่อน มีคำว่าป้า คำว่า ปา แล้วก็คำว่าป่า เรียงเลยค่ะ
ข้อนี้หนูคิดว่าคำว่าปลามาก่อน เพราะว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าป่า และป้าเป็นคำสุดท้ายค่ะ
เก่งมากค่ะ นักเรียนทางบ้านทำได้ไหมคะ ในชุดคำนี้นะคะ ก็จะเรียงลำดับเป็นปา ป่า ป้า ใครตอบถูกเอาไปเลย หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ ต่อไปก็คือการเรียงลำดับคำที่เป็นนามย่อยนะคะ ก็จะจัดเรียงนามย่อยไว้ตามหมวดอักษรนะคะ เช่นคำว่าแก้ว เป็นนามย่อยของคำว่านกที่เรา อ่า ที่เราพิจารณาคำว่านกแก้วอะค่ะ คำว่าแก้วนี้ไม่ได้อยู่ในหมวดของนอหนูนะคะ มันจะไปอยู่ในหมวดของกอไก่ แล้วก็คำว่าเข็มเหมือนกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นปลาเข็ม เข็มในที่นี้นะคะ จะไปปรากฏอยู่ในหมวดของขอไข่นั่นเองนะคะลูก ไม่งงใช่ไหมคะน้องพศ ถ้าไม่งงไปต่อกันเลยค่ะ คำบางคำที่เป็นอนุพจน์ หรือที่เรียกว่าลูกของคำตั้งนะคะ ก็จะจัดไว้ใต้คำตั้งทั้งสิ้นนะคะ เช่นคำว่าขวัญเนี่ย ที่มันเป็นคำตั้งก็จะประกอบด้วย คำอนุพจน์ดังต่อไปนี้เลยค่ะ เช่น ขวัญหาย ขวัญหนี ขวัญบิน ขวัญอ่อน ขวัญเมือง ขวัญดี เป็นต้นค่ะ คำที่อยู่ข้างหลังขวัญถือว่าเป็นลูกคำหรือที่เรียกว่าอนุพจน์นั่นเอง อีกหนึ่งข้อที่จะต้องพิจารณาก็คือคำที่มีไม้ไต่คูนะคะ จะลำดับอยู่ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เช่นคำว่าแข็งเนี่ยก็จะอยู่ก่อนแข็งแล้วก็ คำว่าแข้งนั่นเอง ลักษณะของการใช้ตัวย่อในพจนานุกรมนะคะ ถ้าเป็นคำที่บอกที่มาของคำนะคะ ตัวย่อจะอยู่ในเครื่องหมายณขลิขิตนะคะ ซึ่งหมายถึงวงเล็บนั่นเองนะคะ เช่น ขอไข่หมายถึงคำที่มาจากภาษาเขมร เจ้าจานภาษา
จีนค่ะ
เก่งมากค่ะ ชอช้าง มาจากภาษาชวา ยอหญิงสระอิล่ะคะน้องพศมาจากภาษาอะไรทราบไหมคะ
ใช่ภาษาญี่ปุ่นไหมคะคุณครู
อ่าคำนี้มาจากภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แล้วปอปาคำนี้มาจากภาษาบาลีค่ะ ฟอฝาเป็นภาษาอะไรไม่ได้เลย นั่นก็คือภาษา ฝรั่งเศสเยี่ยมค่ะ มอม้ามาจากภาษามาลายูนะคะ สอเสือคือภาษาสันสกฤตเก่งมากค่ะ แล้วออ่างล่ะคะ เป็นภาษาที่เราใช้กันทั่วโลกเลย นั่นก็คือภาษา อังกฤษอ่าเก่งมากนะคะ วันนี้ไม่เสียแรงที่ให้น้องพจน์มาช่วยคุณครูในการสอนเพื่อนๆในวันนี้ด้วยนะคะยังมีลักษณะของตัวย่อนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในเครื่องหมายนะคะลิขิตหรือไม่ได้อยู่ในวงเล็บนะคะ นั่นก็ จะเป็นชนิดของคำนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ประกอบด้วยกอไก่จุดนะคะ เป็นคำกริยานอหนูจุดก็คือคำนามบอใบไม้จุดบุพบทวอแหวนจุดวิเศษ สอเสือจุดน้องพจน์ อะไรคะ
สรรพนามค่ะ
ถูกต้องค่ะคำสรรพนามค่ะ แล้วถ้าเป็นสันจุดล่ะคะ
ถ้าตัวย่อนี้หนูคิดว่าเป็นคำสันธานนะคะ
อ่าใช่เราเรียนมาแล้วนะคะคำสันธานนั่นเอง และออ่างจุดเป็นอะไรไม่ได้เลย นอกจากคำอุทานเก่งมากค่ะ แล้วก็เรายังมีลักษณะของคำอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นการย่อคำให้สั้นลงนะคะ ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพจนานุกรมแล้วเราก็ต้องทราบด้วยนะคะ ว่าถ้ามีคำเหล่านี้แสดงว่าเป็นคำที่มีความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ อักษรย่อนะคะคำว่ากฎนะคะ เป็นคำที่ใช้ในกฎหมาย กลอนคือคำที่ใช้ในบทร้อยกรองหรือการแต่งกลอนนะคะ การเมืองคำที่ใช้ในวงการเมือง การศึกษาคำที่ใช้ในวงการศึกษา เกษตรคำที่ใช้ในการเกษตรกรรม คณิตคำที่ใช้ในคณิตศาสตร์ คอมคำที่ใช้ในวิชาอะไรเอ่ย
คอมพิวเตอร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ถิ่นหมายถึงคำที่ใช้เฉพาะถิ่นนะคะ แบบเป็นคำที่ใช้เฉพาะหนังสือนะคะ แล้วก็ โบในที่นี้หมายถึงคำโบราณนะคะ แล้วก็ปากในที่นี้ก็คือย่อมาจากคำว่าภาษาปากนั่นเองค่ะ แล้วจากที่คุณครูเล่ามานะคะ เราจำเป็นไหมว่าเราจะต้องใช้พจนานุกรมในชีวิตประจำวัน น้องพจน์อธิบายให้เพื่อนๆทางบ้านฟังได้ไหมคะ
เท่าที่ฟังคุณครูได้อธิบายเรื่องของการใช้พจนานุกรม หนูคิดว่ามีประโยชน์มากมาย หนึ่งแหละ ตรวจสอบการเขียนสะกดคำที่ใช้ในภาษาไทย สอง ตรวจสอบเสียงคำอ่านค่ะ สาม ค้นหาความหมายของคำต่างๆ สี่ ใช้ในการสืบค้นประวัติและที่มาของคำได้ด้วย และ ห้า นะคะ ใช้ในการศึกษาชนิดของคำตามหลักไวยากรณ์ค่ะคุณครู
ถูกต้องตามที่น้องพจน์ได้บอกเลยค่ะ หลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับน้องพจน์ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะน้องพจน์พอทำแบบฝึกหัดเสร็จจะต้องนำส่งคุณครูให้คุณครูได้ตรวจด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆทางบ้านนะคะลูกทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ส่งคุณครูผู้สอนที่โรงเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะน้องพศ
สวัสดีค่ะคุณครูบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ
ค่ะบ๊ายบา ย